สวัสดีครับAlahdin คุณเรืองไทยช่วยไทยนั้นนะได้มา ปั่นจักรยานนะครับผม นี่ถนนไทยแล้วนะพี่ เจอนี่คือคนจังหวัด ลำพูนเลย
เชียงใหม่ค่ะ
เอาเชียงใหม่มาเจอเชียงใหม่เอานึกว่าเชียงลำพูนแล้วนี่ภูเก็ตโอเค Alahdin ภูเก็ตทีนี้อันนี้คือถนนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เส้นต้นยาง
อ๋อ
สายประวัติศาสตร์อะไรนี่แหละ
ประวัติ โอเค
ประวัติศาสตร์สายต้นยาง
โอเคประวัติศาสตร์ต้นทางต้นยางนะครับผมพี่ก็รู้ นี่คือร้านของคุณอา ร้านนี้ค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างที่น่านั่งมาก อยู่หน้าสุสานปิงหางนะ ฮะ ก็คือแม่ค้า อุ้ยแม่ค้า ทำช็อกโกแลตเอ้ยช็อกโกแลตได้ยังไม่ได้ฮะ
ค่ะ
ตามดู แม่ค้านะ อันที่จริงแล้วนี่คือสังคมหน้ากากก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันจริงๆนะเมื่อก่อนนี่คือไม่ใช่
ไม่รู้ก็ไม่ได้ใส่ไง
แบบนี้ครับต้องใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากเข้ากัน
ตอนนี้ต้องเป็นห่วงไง
อันนี้คือคุณอานะร้านคุณนี่คือร้านคุณอา อยู่ถนนสายประวัติศาสตร์ต้นยาง ถนนลำปางเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงใหม่ลำปาง
เชียงใหม่ลำปางนะครับผมสายเหนือครั้งแรกกว่า Alahdin ที่มาที่นี่นะ ก็ หากท่านได้ผ่านนะ ถนนเส้นนี้แวะได้นะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงเลย9 โมงเช้า
9 โมง
9 โมงเช้าใช่ไหม9 โมงเช้าปิด
4 โมงครึ่ง
4 โมงครึ่งปิด 4 โมงครึ่งเขารีบเดี๋ยวโจรจะปล้นนะเขารีบนะ โอเคนะขอบพระคุณมากครับ